ครับ เมื่อกี้นี้ก็มีเนาะ มีไส้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาครับผม มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นเบอร์ที่ ไล่คนบ่อยากรับนะครับผมแต่ก็ต้องได้รับครับ คันบ่รับก็บ่ได้ครับผมพธิดาครับ ก็ หลังจากที่ไปส่งของพัทยามานะครับเนาะก็สิไป ทำภารกิจสำรองครับภารกิจหลักเสร็จแล้วเลือกภารกิจสำรองครับตอนนี้ฝนกระตกครับผมเบิ่งเอาครับ ภารกิจสำรองนั้นคือยังครับเดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ่งครับผม เป็นภารกิจที่ไล่คน ไม่ได้เจอครับผมไม่ได้เจอนะครับ ไม่ ได้เห็นนะครับแต่ก็ต้องได้เห็นครับผมไปเบิ่งครับคือภารกิจยังครับไปเบิ่งครับตามไปเลยครับผม ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่มอเตอร์เวย์นะครับเนาะมอเตอร์เวย์ พัทยาบางนาครับผม ขาเข้าบางนานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปที่บางนาด้วยครับ ไปเบิ่งว่าภารกิจ สำรองอยู่ที่บางนาคือยังครับ ฝนกระตกครับตอนนี้ครับผม ไปครับผม ไปเจอกันที่บางนาครับ ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังเลี้ยวมาเส้นบางนานะครับเนาะ กำลังมาเส้นบางนา สิพาไปเบิ่งว่าภารกิจรองคือยังครับผม ไกลซีฮอตแล้วครับเบิ้ลนังครับ รถไล่ครับผม นะครับเดี๋ยวขว้าไป เมกาบางนาครับผม เดี๋ยวผมออกซ้ายนะครับ ไปเบิ่งก่อนนะภารกิจสำรองคือยังครับ ไล่คนไปยักหมาครับผม ไกลจะฮอตแล้วครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมไปเลย เนี่ยครับภารกิจสำรองครับเห็นบ่ครับไมโครสีส้มนะครับเห็นบ่คือยังครับ คือ ค้นดินครับ นะครับค้นดินครับผม นะเห็นบ่ไมโคร ขุดขึ้นมาแล้วนะเละครับเละครับบ่มี อันดีเลยครับผมเละหมดเลยครับเบิ่งเอาครับ ดินเละหมดเลยครับบ่มีอันดีเลย ครับ รถนะครับรถรุ่นนี้ครับมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวรถ10 ล้อเฮียบครับมีประโยชน์หลายอย่างครับผมสารพัดอย่างครับ คนดินคนกระเบื้องคนเสาเข็มครับคนเหล็กคนต้นไม้ คนหินคนอะไรทุกอย่างครับผมให้ซื้อรถรุ่นนี้ก็ซื้อครับผมใช้งานในหลายอย่างครับ สารพัดประโยชน์ครับ เบิ่งเอาครับ นี่นะครับ นี่แหละภารกิจสำรองที่ไล่คนบ่อยากเจอครับแต่ก็ หลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับเนาะก็ต้องได้เฮ็ดครับ ก็ข้อเว้าเนี่ยครับผมข้อเว้าข้อระบายครับผมมันได้ระบายมัน มีความสุขครับผม นะครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเอาขึ้นครับผมแล้วไล่คนกันถามมา แล้วคนสงสัยว่าเอ้ย รถเป๊ปซี่แล้วบ่มีดำแล้วสิเอาลงไว้ไหนครับเดี๋ยวผมจะหายเบิ่งครับผมตอนเอาลงไว้ไหนครับ แล้วรอครับรอต่อคิวครับผมแล้วรอแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวรอขึ้นครับแป๊บนึง ครับผม นี่ครับผมเบิ่งเอาครับบอกให้เพื่อนเอาหินใส่ให้ครับผม เพราะว่าเพื่อนครับเพราะว่าครับเบิ่งตมครับเป็นขี้ตมขี้โคลนครับผมเอาให้เอาหินใส่ให้เลยครับ นี่นะครับผมมีการใส่ครับผม ฟังเสียงครับฟังเสียงไปแต่มุนมาโรดอ่ะ นี่ครับรถรุ่นนี้ครับผมสารพัดประโยชน์ครับใช้งานได้หลายอย่าง ให้ซื้อก็ซื้อครับผม คนได้ทุกอย่างครับผม ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีตอนเอาลงครับผม เสร็จแล้วครับผม เมื่อกี้นี้เพิ่งจะรถสิบล้อเพิ่งมาส่ง แผ่นแบบนะครับเนาะเพิ่นกระทั่งว่า คือใส่รถมาสี่คนครับ แล้วก็ถามว่าเอาไปลงไม่ไหน เพิ่นงงครับผมเพิ่นบ่เคยเห็นครับ เพิ่นบ่เคยเห็นว่า เอารถเฮียบมาเล่นแบบโคตรดินครับผมเพิ่นเลยถาม ใส่รถอันนี้คนเลยบ่ แล้วไปเอาลงแบบไหนฉันเพิ่นถามนะเคยบอกว่าเอาไมโครเกียร์ลงครับเอาขึ้นกับไมโครตักขึ้น เกียร์ลงครับมา เอาขึ้นบ่เคยเห็นครับผม ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บางนาเนาะเส้น บางนาเส้นกิ่งแก้วครับผมน่าจะกิ่งแก้วแหละครับ เส้น กิ่งแก้วเมกะบางนา ก็เป็นเส้นบางนาตาดเลยครับผม เส้นบางนาตาดครับ หนักครับ รอดูครับตอนไป เข้าด่านสังนักครับผมว่ามันที่นักเท่าไหร่ครับผม ว่ามันที่นักเท่าไหร่ครับผม แต่ถ้าเกินก็ เพิ่นก็ต้องรับผิดชอบครับผม เพราะว่า เพิ่นเป็นคนสั่งให้มาเอาครับผม ครับผมก็สิไป คุณนะครับมงลงนะมงลงดินก็อยู่คุณนะครับอยู่ของร่วงครับผมอยู่แถวตลาดไทยครับ จากบางนาไปตลาดไทยครับผม ใช้ระยะทางก็ไกลพอสมควรครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ ตลาดไทยครับของร่วงครับผมตรงที่ลงดินครับ แต่ก่อนที่จะเจอเดี๋ยวผมจะผ่าเข้าตาสั่งก่อนครับผมว่าตาสั่งมันรถ คันนี้ที่นักเขาใดครับผม คือ10 ล้อของ10 ล้อเฮียผมนี่คือบ่ให้เกิน25 ตันครับเนาะแต่เอาไปเบิ่งครับผมว่านักเขาใดครับผม ไปกันเลยครับผมโอ้รถกระไล่ใช่ปะเนี่ย โอ้ยรถกระติดแท้ ครับผมข้างในนี่ก็เป็นเส้นบางนาตาดนะครับเนาะ เส้นบางนาตาด รถติดครับ ครับผมไปกันเลย ครับตอนนี้ก็อยู่ เส้นมอเตอร์เวย์แล้วเนาะเส้นมอเตอร์เวย์บางปะอินบางนาบางปะอินนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังสิเข้าไปเบิ่ง น้ำหนักครับไปเช็คน้ำหนักครับผมว่ามันหนักกว่าใดครับผม น้ำหนักมันสิเกินเขาบอครับมันจะเกินบอมันจะเกินที่เขากำหนดไว้บอ เพราะว่าไมโครเขาตักขึ้นเขาก็บอเขาก็น่าจะคำนวณแล้วนะครับแต่ว่า บ่รู้ว่าเขาใดนะครับเนาะไอ้นักเขาใดเขาใดเขาใดเดี๋ยวลองเบิ่งครับ นี่แหละครับชีวิตรถ10 ล้อครับผม ชีวิตคนรถ10 ล้อ เฮ็ดได้ทุกอย่างแล้วครับ หลังจากที่สั่งน้ำหนักแล้วเราพุ่งกาคุณนะครับจะไปเจอกันอยู่ ของร่วงครับเนาะของร่วง เส้นตลาดไทยพุ่นนะครับ เราเบิ่งน้ำหนักครับผม สิเท่าไหร่ แต่สร้างเพิ่นกระจ้องหอเด้ครับเพราะว่าเพิ่นเคยได้หอเด้ เพิ่นเคยได้ครับผมเพิ่นได้จองแล้วตอนนี้เพิ่นจองแล้ว เพิ่นจองแล้ว โอเคครับผม บ่เกินครับ บ่เกินครับ20 ตันครับผม อ้าวไม่เกิน20 ตันไปครับ เดินทางต่อ อีกไกลครับผมกว่าจะฮอดมงลงดินครับ ไปเจอกันอยู่มงลงดินครับเด้อเบิ่งครับไปเบิ่งว่า เจ้าหลงไว้ไหนครับผมวิธีเอาลงครับ เจ้าหลงไว้ใดวิธีลงไว้ใดครับผมไปเบิ่งกันครับผม ตามไปเลยครับผมไป ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่เส้นของล่วงนะครับเนาะเส้นของล่วงเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาไป เส้นตลาดไอรยาครับผม ไปเบิ่งครับมงลง ขี้ปูนพวกนี้เป็นยังไงครับ อันนี้ครับผม เส้นนี้คือเส้นจะเลี้ยวไปที่ตลาดไอรยาแล้วก็ เข้าไปหาตลาดไทยพร้อมนะครับเนาะ เขาได้ไล่เส้นทางเนาะครับ ว่าเขาเส้นนี้ครับผม อ้าวเพิ่นใช่ไหม โอ้ย คนเห็นใจหายเขาเลย ขับรถไปกินเลนมูอยู่ เส้นนี้จะ ตรงยาวแล้วผมตรงยาวถึงวงเวียนเลยครับผม ไปครับไปครับไปเบิ้งครับน้ำท่วมครับห้องนี้ครับ โอ้ยเบรกโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับก็น้ำข้างครับผม โบยมงระบายออกครับ เส้นนี้ก็จะไปตลาดอารยาแล้วก็ ตลาดไทยนะครับเนาะ เชื่อมต่อไปหากันได้ครับ เบิ่งครับ รถก็จะลุยน้ำกันครับ ไป รถก็ไล่ครับ รถก็ไล่ น้ำก็ข้างครับ นะครับผม คือเขาค่ายทุกอย่างครับผมถนนเส้นนี้ครับค่ายทุกอย่างครับผมมีทุกอย่างเลยครับผม อันนี้ก็เป็นพวกปลาแซลมอนเป็นหมูเป็นยังน้ำลายยางครับผมคือมาตลาดพวกนี้คือได้ทุกอย่างครับผม ครับผมไปครับผมเจอกันอยู่ที่ โรงเรียนครับ นี่ด้วยครับผมตอนลงครับผมนี่ ไปบ่ได้ครับเพี้ยนครับเนี่ยย่างไม่ได้เลยครับ นี่ครับตอนลงครับแม่โคเกียร์ลงครับ ทางรถครับเรื่องอะไร โอเคครับผมกันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยด้วยครับเด้อคนไทยเลยออนทัวร์ครับผม หากไปท่องใหม่ครับผมฝากติดตามนะครับผม ไปแล้วครับ